ครับก็สวัสดีครับพี่น้องขอสวัสดีพี่น้องเบอร์สุขุสุขคนครับผม พบเจอกันคือเก่าเหมือนเดิมกับผมบ่าวอนคนศรีสะเกษ หนุ่มอีสานทำงานใต้นะครับเนาะ พาเด็กน้อยมาซื้อรถจักรยานครับวันนี้ นู่ห่านรถจักรยาน ห่านจักรยานเพิ่นกับปิดเพราะเพิ่นซ่อมอยู่ แต่ว่าพาเด็กน้อยมาซื้อ บ่ได้ซื้อให้มันหรอกครับ พ่อแม่มันนั่นล่ะซื้อ แต่ก็มาแก่ให้มัน เอารถมาแก่ไปให้มัน มาอีกแล้วคันหนึ่ง แม่กี่คันทั้งหมด อะ5 คันเหรอ โอเคโอเคโอเค5 คันพี่น้อง อ๋อไม่ได้ใส่เบิร์ดบอลนี่เบิร์ดจะดอกล่ะ ตั้งขึ้นเอา มาอีกแล้วหนึ่งเป็น3
อันนี้จะตั้งอันนี้ใช่ไหมแล้วก็เอาเชือกมัด
ได้แบบนั้นแหละ ถ้างั้นมันจะไม่จุมันจะไม่พอกัน โอ้มาอีกแล้ว4 5โอ้5 คันเล็ก อ๋อพออยู่คันเล็ก โอ้คันนี้ของใครของไอ้ปาตินเหรอ โอ้มัน เล็กดีเว้ยคันเล็กๆนี่ สวย ไอ้ปาตินใช่ไหม ไอ้ปาตินเดี๋ยวลุงจะเอาไม่ต้องให้มัน แบบไหนก็ได้ครับให้มันไปได้ ยังไงก็ได้ไม่เป็นไร น่าจะได้อยู่มั้งแบบนั้นอ่ะ โอ้ ครับ
Mama.
ไม่ต้องผูกก็ได้ครับ ไม่ต้องผูกก็ได้ ได้อยู่ โอเค อันนี้หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วใช่ไหม
สวย สวย
นั่งดีๆ นั่งข้างล่างแล้วมันจะตก นั่งข้างล่างแล้วมันจะตก
สวยมาก สวยมาก
ของไอ้ปาตินไปไว้ เอาไปไว้บ้านลุง เอาไปไว้บ้านลุงเลย ของไอ้ปาตินนี่ เอาลงมา ลงมา ลงมา เอา โตถอยมาอีก โต โตถอยมาอีก ถอยมา ถอยมา เออ ถอยมา ถอยมา เออ เออ ถอยมาใกล้ๆ ก่อน เออ เอา ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เออ อ๋อ ไอ้กอน ไอ้กอนขี่เลย อ๋อ ไอ้ปอลอขี่ไป ไอ้ปอลอเหรอนี่ โห เท่เว้ย อ่ะ อีป้าขี่ อีป้าขี่ นี่ แบบนี้ มันทำแบบนี้ บ้า นี่ นี่ ตัวนี้นี่ ทำก็ไม่เป็น ของไอ้ปาตินเอาไปไว้บ้านลุง ไม่ต้องให้มัน เออ เอาไปไว้บ้านลุง ซูโม่ ซูโม่ เอาของปาตินไปไว้บ้านลุง เอาไปเลย เออ ไปเก็บบ้านลุงเลย เออ เอาไปไว้บ้านลุง ไม่ต้องให้มัน เออ ของปาตินไม่ต้องให้มัน อ่ะ พี่น้องก็จะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะ ลงเรียบร้อย ฮอดหม่องเรียบร้อย อ่ะ พ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ